นี่แบ็ค อันโน้นแต่ อันโน้นดิก ไป ไปข้างบนกัน ใกล้เสร็จแล้วครับ ฝนตกนะครับ เพิ่งจะหยุด ตอนนี้ก็เวลาสามโมงกว่าแล้วนะ ฝนตกถนนก็จะลื่นๆหน่อยนะ เออ นี่ละ นี่ละ มาเล่นน้ำเลย ไป เฮ้ย แต่ ฉี่ทำไม เฮ้ย กบนะ นี่นะ เอ๊ะ แบ๊กอะ นี่แล้วนี่ นี่แล้ว นี่ จับอาบน้ำนะครับ กึบ เราจะจับอาบน้ำครับ ไปเล่นน้ำกัน ไปอาบน้ำหนึ่งสอง เพราะว่า เลอะมากจะไปหาอะไรนอกๆกินไม่รู้ แล้วเป็นหมาสวนนะ ต้องจับอาบน้ำตลอด อันนี้โดนไปแล้ว <laughs> ยังไม่หายเปียก เดี๋ยว เดี๋ยวตัวนู้นนะครับ